นี่ตบสักทีหนึ่งเป็นเด็ก
พี่เอาไม้ไปแค่2กองพอนะผมขี้เกียจแล้ว
โอ้2กองเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย มาทำไมผมวะเนี่ย เฮ้ย
เอาไม้ พี่ไม้
อื
เป็นไรเป็นไรพี่
หน้าบูดปูด นี่
พี่เสียเวลาทำไมพี่ก็ถมมันไปเลย
ถมพื้นเหรอ กินสัก4บล็อกเลย
ไม่ก็3บล็อกพอ
ผนึกมันไปเลย
ก่อนขี่แคทติ
ฮะ อะไรอะไร
ก่อนขี่
ไม่มันคือ
ไปดิ
อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่นะสิ่งนั้น อะไรทิ้งดีวะเนี่ยของไม่ได้เก็บขายมันเลยอะ เอาเนื้อปลาทิ้งไป เฮ้ยตีมตีมตีมอยู่ไหนไหน เฮ้ยตีมตีม เป็นไรอ่ะ ฮะ คนอยากกินไอติมอ่ะ เป็นไร
พี่มาดูดิไอตุ๊กตาเนี่ย มันอยู่ใต้น้ำแล้วมันไม่หายใจดินะ
ฮะ
เออดิ บัดปีบ้านบ้านอยู่ใต้ บัดปี
ในน้ำมีในน้ำมีปลา ใน
ไม่ใช่พี่ต้องมาดูเอง
เดี๋ยวนึงคิดไม่ออกฮะทำไมเดี๋ยว ดู ในน้ำมีตุ๊กตาในน้ำมีข้าว
ตุ๊กตาบาร์บี้
ในน้ำมีผีครับในน้ำมีผีในน้ำมีตุ๊กตา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหมันไส้มันจริง ไปไกลผมไป
ไปไกลๆเลยนะเข้าใจ
เอาล่ะเดี๋ยวผมขอทำกล่องนะผู้ช่วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะเก็บอาหารไปให้เองนะ
นี่เรียกว่าคุ้มสมบัติของเรานะคุ้มสมบัตินี่
บ้านหลังไม้
เราต้องเป็นอย่างนี้นะ
เรา
สร้างไว้ห้องล็อกเกอร์เลย
พี่คาบหลายๆคาบหลายๆกล่องเลยเราจะได้ไม่มาแยกทีหลัง ใส่เก็บของเลยเก็บของแยกทีเดียวเลยไม่ต้องไปแยก
เรียกของเก็บของมันคือสมบัติ สมบัติ
มันเน่า
สมบัติมันเน่าเรียกมันเดี๋ยวนี้
ปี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 
เอาละสมบัติในห้องนี้นะครับถ้าใครจะมาเอาก็มาเอานะสมบัติอ่ะมันคือสมบัติล้ำค่าของเราละ อะไร เจอผีก็กลับ
พี่ว่าพี่จะผมเรียกว่า ลุง
เรียกผมตามสบายใจเลยผม
ลุงเดี๋ยววันนี้ลุงพาผมไปทัศนศึกษาใช่ไหมลุง
ขี้เกียจแล้ว
ลุงผมเอาแอปเปิ้ลมาฝากลุงด้วยโอ้ลุงอยู่ไหนเนี่ยลุง
ไม่เห็นผมจริงๆอ่ะ
โอ้ลุงอยู่ใน
ค่อยพาอะไรวะโอ้ไก่
ว้าย
เขาทำอะไรวะข้างบน
ลุง
ผมต้องขุดฮะผมไม่ กล่องมันเปิดไม่ได้
ลุ
กล่องมันเปิดไม่ได้นะอันนี้เปิดได้เพราะกล่องทับกันแต่ว่ามีบล็อกข้างบนเปิดไม่ได้เพราะอะไร
ง เออ ลุงมันเกลียดผม
ใครเกรียนใครเกรียนใครเกรียน
ตุ๊กตาเน่าเนี่ยมันแย่งปลาผม
เฮ้ยมีคนแย่งปลา ทำอะไรมันเลย
ลุงมันวิ่งมันวนมาผม
อะไรมันซิกเซ็กอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ลูกลูกช่วยผมด้วย
หันหลังหันหลังหันหลัง เอ้ยเออมัน
มันวิ่งวนเลยลุงแล้วผมดีมองหน้ามันทันได้ไงมันโคตรเกลียด
แฟดอะ มันเดอะแฟดใส่ผม ไก่เอาไข่ไปอะไร
ไข่เป็นงัว
ไก่เอาไข่เป็นงัวเหรอเพิ่งรู้นะ มันจะออกไข่ไก่เป็นไก่นี้ผมจะแบบตกใจไปเลย เอ้ยหันหลังหันหลัง
หน้านี้ กวนตีน
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้ตุ๊กตานี่ เอ้ยเรียบร้อยไปช่วย เรียบร้อยเดี๋ยวผมช่วยเองอิสรภาพ มานี่ มาเร็ว
หน่านี่
อือ
นี่ลองฆ่ามันดูไหม อยากรู้ว่า
มันฆ่าไม่ได้มันฆ่าไม่ได้ผมลองแล้ว
อยากรู้อยากรู้
แล้วมันเยอะเกิน
มันได้เลยมั้งวะ มันร่างจากเอโดเรนในมูเดเตา
ก็ผมก็เป็นตุ๊กตาละอุ้ยมันตบผมไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกันดีกว่านะเดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับมันเลย เอ้ย
นานี้
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ต้องไม่เอาเดจุ่มน้ำหน้า